สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชมมื้อนี้มาพบกับช่องยายไพศรีแชนแนลคือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้ามื้อนี้ยายไพศรีก็ได้นำสรุปข้อมูลแนวทางอาจารย์ที่เพิ่นให้เข้าเนาะจ้ามาให้พี่น้องเป็นแนวทางงวดต่อไปเนาะจ้าพี่น้องเนาะก่อนสิไปรับชมรับฟังยายไพศรีก็ฝากกดติดตามกดถูกใจยายไพศรีนำเด้อจ้าพี่น้องแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะจ้าเนาะยามยายไพศรีลงคลิปใหม่ๆหรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆพี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะจ้า พี่น้องมักอาจารย์ใดชื่นชอบอาจารย์ใดหรือว่าจะคอมเมนต์เข้ามาคุยมาทักทายกับยายไพศรีก็คอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะจ้าพี่น้องจ้ามื้อนี้ก็บ่เว้าหลายยายห่างคือเก่าจ้า ไปเบิ่งข้อมูลแนวทางอาจารย์ที่เพิ่นเข้าหรือว่าสำนักที่เพิ่นเข้าเนาะจ้าพี่น้องเนาะไว้เป็นพื้นฐานงวดต่อไปวันที่2พฤษภาเนาะจ้าพี่น้องเนาะไปรับชมกันได้เลยเนาะจ้าเนาะ อันนี้วิ่งทหารจ้ะพี่น้องจ้ะวิ่งทหารมา4 5ใบเนาะจ้ะพี่น้องเข้า2ใบเนาะจ้ะ เข้าใบแรกๆเนาะจ้ะ5คือเป็น5กับ1เป็นใบแรกที่เพิ่นมาให้เลยเนาะจ้ะพี่น้องเนาะจากแนวทางวิ่งสายทหารแต่ว่า5เป็นใบแรกที่ยายไพศรีลงให้เบิ่งยายไพศรีจำได้เนาะจ้ะพี่น้องเนาะ กะเข้า5มาล่างเนาะจ้ะพี่น้องแล้วก็1มาบนเนาะจ้ะพี่น้องก็ พิจารณาเป็นแนวทางวิ่งสายทหารเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของ นางฟ้าน้อยใจเกินร้อยจ้าพี่น้องจ้าข้างล่างพี่น้อง85เพิ่นบอกว่าวิ่ง ลูด8ให้85ว่าซั่นจ้าพี่น้องจ้าออก58เนาะจ้าพี่น้องเนาะแล้วก็ลูด8เข่าอีกเนาะจ้า งวดแล้วก็ข้างเทิงจ้าพี่น้องจ้าข้างเทิงว่าซั่นพี่น้อง เพิ่นบอกว่าเน้นๆ19ตรงๆเลยเนาะจ้าพี่น้องเนาะแล้วก็319เข่าตะ2โตเนาะจ้างวดนี้เนาะจากแนวทางนางฟ้าน้อยใจเกินร้อยเนาะจ้ะมาตามต่อว่างวดหน้าเพิ่นสิลงให้เฮาบ่เนาะจ้ะพี่น้องก็พิจารณาเป็นแนวทางไว้เนาะจ้ะพี่น้องก็กดติดตามไว้เลยเนาะจ้ะเนาะถ้าเพิ่นลงให้ยายไพศรีก็สิฟ้าวเอามาลงให้คันเพิ่นบ่ลงให้จังว่ากันอีกเทื่อนึงเนาะจ้ะพี่น้องเนาะแต่ว่ากดติดตามยายไพศรีไว้เลยเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้ยายไพศรีโพสต์ให้เนาะจ้าแอดเจมพี่น้องจ้าเพิ่นมาสายๆเลขวิ่งแอดเจมเพิ่นบอกว่าอัดล่างหนักๆเลยเด้อว่าซั่นแอดเจมเพิ่นว่าวิ่งลูดล่างบนการันตีมาแท้ๆรวยคักๆว่าซั่นมา58ข้างล่างเนาะจ้าพี่น้องเนาะเข้า58ข้างล่าง แนวทางของแอดเจมเนาะจ้า ต่อไปเลยจ้าอันนี้ลงให้ตวงสายๆเนาะจ้าสรุปบนล่างว่าซั่นจ้าฟังทางพี่เนาะจ้าชุดสรุปบนล่างของเพิ่น 19 และก็ 58 ตรงๆ จากแนวทางชุดสรุปบนล่างของเด็กตากเนาะจ้ะ ตัดมาให้เบิดทุกอย่างแล้ว มาทั้งบนและทั้งล่างเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ออก 19 และ 58 เนาะจ้ะพี่น้องเนาะ จากแนวทางของเด็กตากชุดสรุปบนล่างว่าซั่นจ้าพี่น้อง ก็ติดตามตอนต่อไปงวดหน้าว่า งวดหน้าเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้ลงมื้อเช้าคือกันจ้า เพิ่นบอกว่าที่เด็ด สูตรเด็ดของปู่ชัยว่าซั่นจ้า เพิ่นว่าสูตร 10 หน่วยกันไว้ว่าซั่น ข้างเทิงว่าซั่นจ้า มาหลักหน่วยข้างเทิงเนาะจ้าพี่น้อง ออก 19 ว่าซั่นเนาะจ้า จากแนวทางของปู่ชัย เพิ่นบอกว่าข้างบนอย่างเดียวก็คือไม่ 10 ก็หน่วยว่าซั่น มาหลักหน่วยข้างเทิงเนาะจ้า ออก 19 เนาะจ้า มาหลักหน่วยเนาะ 9 ข้างเทิงเนาะจ้า อันนี้เป็นแนวทาง อันนี้ก็ลงมื้อเช้าจ้าพี่น้องจ้า วิ่งล่างว่าซั่นจ้า เพิ่นว่าให้มาสามคู่ว่าซั่นเนาะจ้า งวดที่แล้วเข้า 1 ให้ 01 ออก 10 เนาะจ้า จากแนวทางของ SJP สูตร VIP เพิ่นจ้า งวดนี้ 56 57 และ 58 ลงมื้อเช้านี้จ่อๆ เลยเนาะจ้าเนาะ ยายไพศรีไปได้มาก็เลยฟ้าวเอามาลงให้เบิ่งเนาะจ้าพี่น้อง คันมาสายๆ แหน่เพิ่นก็สิเอามาฟ้าวเอามาลงให้เฮาเนาะจ้า เข้า 58 ล่างคือล่างตรงๆ เลยเนาะจ้า งวดนี้เนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้มาครบบนน้องเฟว่าซั่น มาแค่ มาครบบนเนาะจ้าพี่น้อง มาครบอีหลีจ้าพี่น้องจ้า 919 ว่าซั่นเนาะจ้า 9 กับ 1 เนาะจ้าพี่น้องเนาะ 919 เนาะจ้า จากแนวทางมาครบบนของน้องเฟลงมื้อเช้านี้คือกันเนาะจ้าพี่น้องเนาะ ชุดนี้เนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เพิ่นบอกว่าอันนี้ก็ลงมื้อเช้าจ้าพี่น้องจ้า สายในวิ่งว่าซั่นจ้า เพิ่นว่า 6 กับ 1 ตัวละ 5 ล้านว่าซั่น 1 มาเนาะจ้าพี่น้อง 1 มาบนว่าซั่นเนาะจ้า ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของแอดลีลาลงมื้อเช้าคือกันจ้าพี่น้อง ให้ 85 ออก 58 เนาะจ้าเนาะ จากแนวทางสองตัวแอดไทยลีลาเนาะจ้า ต่อไปเลยจ้า อันนี้แอดแมงปอจ้า แอดแมงปองวดที่แล้วเข้า 18 เนาะจ้า งวดนี้แอดแมงปอให้เข้า 19 และ 58 สองตัวเลยเนาะจ้าพี่น้องจ้า มาทั้งบนและล่างเลย เพิ่นบอกว่าสองตัวบนล่างมา 58 กับ 19 มาทั้งบนทั้งล่าง งวดที่แล้วมาบนอย่างเดียวเนาะจ้า งวดนี้มาทั้งบนทั้งล่างเลยเนาะจ้า จากแนวทางของแอดแมงปอ เพิ่นจะเฮ็ดมาแล้ว แต่ว่ายายไพศรีบ่ทันเอามาลง เขาเจ้าก็ถาม เอฟซีเพิ่นก็ถามว่ายายไพศรีคือเขาเจ้าคือเอาลงมาแล้ว ยายไพศรีเห็นว่ามันบ่ชัด มันบ่ใช่ ยายไพศรีก็เลยบ่ทันเอามาลง ลงให้เบิ่งเนาะจ้า อันใดใช่ ยายไพศรีก็จั่งสิเอามาลงให้มั่นใจคักๆ เนาะจ้า ว่าอันใดเป็นของเพิ่นของแท้ จั่งเอามาลงให้เอฟซีเบิ่งเนาะจ้า การลงทุนคือการเสี่ยงสูงเนาะจ้าพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า ลงมื้อวานจ้า แนวทางของอาจารย์พจน์พัทยาว่าซั่น ขาดตัวเดียวเลย58ตรงๆเลยเนาะจ้าพี่น้องข้างล่าง58แนวทางของอาจารย์พจน์พัทยาชุดนี้ลงมื้อวานยามมื้อแลงเนาะจ้าพี่น้องจ้าอันนี้เอามาให้เบิ่งมื้อวานยามมื้อแลงจากแนวทางของพจน์พัทยา2โตเน้นๆเพิ่นให้85แต่ว่าเพิ่นฟัน58เนาะจ้าจากแนวทางพจน์พัทยาเนาะจ้า ต่อไปแล้วจ้าเลขวิ่งไอ้หม่ำจ้าพี่น้องจ้าเลขวิ่งไอ้หม่ำงวดนี้ มาเก้าข้างเทิงเนาะจ้าพี่น้องเนาะ แล้วก็เลขวิ่งไอ้หม่ำงวดนี้เพิ่นเขียนพศผิดนะจ้าพี่น้องเนาะ แล้วก็เซียนทาทรายเลขเด่นเพิ่นเนาะจ้ะ5เด่น5รอง8ว่าซั่นเนาะจ้าพี่น้องจากแนวทางเลขวิ่งไอ้หม่ำกับเซียนทาทรายจวดจัดเลยเนาะจ้ะเนาะ ต่อไปเลยจ้านี่สิทธิ์วนว่าซั่นจ้าเพิ่นว่างวดนี้สิทธิ์วนเล่นแลนล่าง8ว่าซั่นจ้า85ออก58เนาะจ้าจากแนวทางสิทธิ์วนเนาะจ้า ต่อไปเลยจ้าอันนี้ลงหมู่ว่านเนาะจ้าเมจิพารวยว่าซั่น งวดก่อนให้81เนาะจ้าพี่น้องให้81ว่าซั่นออก18เนาะจ้างวดนี้ให้58มาตรงๆข้างล่างเลยเนาะจ้าพี่น้องเนาะจากแนวทางเมจิพารวย เมจิพารวยสูตรดวงดีเนาะจ้าพี่น้องจำสูตรไว้พร้อมเนาะจ้าเมจิพารวยสูตรดวงดีเนาะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้นักรบอิสระข้างล่างว่าซั่นจ้าพี่น้อง ดับ ข้างล่างดับเก้าว่าซั่นเด่น8ว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าเพิ่นฟันตัวเดียวเน้นๆ85ว่าซั่นจากแนวทางของนักรบอิสระเนาะจ้าออก58เนาะจ้าพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้ล่างตรงๆว่าซั่นจ้าพี่น้องจากแนวทางของอาจารย์ทองก้อนเพชรสุพรรณ ล่างตรงๆงวดนี้ให้58ออก58ตรงๆคือเพิ่นว่าเลยเนาะจ้าเนาะจากแนวทางของอาจารย์ทองก้อนเพชรสุพรรณเนาะจ้า ต่อไปเลยจ้าอันนี้เพิ่นบอกว่าถ้ามาเลขเด่นบนเด้อถ้ามาล่างถือว่าผิด1 9พี่น้องจ้าตรงๆเลยเนาะจ้าเนาะมาทั้ง3ตัวเลยเนาะจ้าพี่น้องเก้ามา2เทื่อเนาะจ้าพี่น้องแล้วก็1งวดนี้ของเพิ่นเข้าอีหลีเนาะจ้าเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้ของแอสตางเนาะจ้างวดนี้วัดใจหน่วยล่างแอสตางหลุดเนาะจ้าแต่ว่างวดนี้หลักหน่วยข้างเทิงเข้าจ้าพี่น้องจ้าให้9เนาะจ้ามาหลักมาเก้าเนาะจ้าจากแนวทางหลักหน่วยบนของแอสตางเนาะจ้าเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เหรียญคุดเข่าเนาะจ้าพี่น้องงวดนี้เหรียญคุดเข่า58ตรงๆเลยว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าจากแนวทางเหรียญคุดลงให้เมื่อวานนี้คือกันเนาะจ้าจากแนวทางเหรียญคุดเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เพิ่นบอกว่า รับทรัพย์2ตัวบนล่าง ของแอดไพมหาหิงจ้าพี่น้องจ้าสูตร VIP สูตร C เนาะจ้า58 2ตัวบนล่างให้58มา58ข้างล่างตรงๆเลยเนาะจ้าพี่น้องเนาะจากแนวทางของแอดไพมหาหิงเนาะจ้า ต่อไปเลยจ้าอันนี้ตำแหน่งบนว่าสั่นของปูชัยเนาะจ้า ตำแหน่งบนหลวงของปูชัยมาเพิ่นบอกว่าบ่หลัก10กับหลักหน่วยว่าสั่นจัดมาแค่2ชุดเนาะจ้า ให้7กับเก้ามาเนาะจ้ะมา9หลักหน่วยเนาะจ้ะพี่น้องจากแนวทางของปูชัยเนาะจ้ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้ของขวัญวันสงกรานต์ขอให้ทุกคนโชคดีว่าซั่นแอดปิยะแผนเพิ่นบอกว่าแลน1กับ9แต่ฟัน1ว่าซั่นจ้าพี่น้องจ้าชุดพิเศษให้19และ16มา19ตรงๆข้างเทิงเนาะจ้าพี่น้องจากแนวทางของ แอดปิยะแผนว่าซั่นจ้าพี่น้องรอ ตอนต่อไปเนาะจ้าพี่น้องเนาะรองวดต่อไปเนาะจ้าเนาะ ต่อไปเลยจ้านี่แนวทางของแอดมายมแดงจ้าพี่น้องจ้าแอดมายมแดงให้519 2โต19ตรงๆเลยนะจ้าพี่น้องจากแนวทางของแอดมายมแดงแอดมายมแดงนี่มีงวดหลุดงวดเข้าแต่ว่าเข้ามาบางงวดที่แล้วเข้า3โต เนาะแขนๆเนาะจ้าพี่น้องเนาะ อันนี้ยายไพศรีว่า ก็อ่านให้ฟังเนาะจ้าพี่น้องผมว่างวดที่แล้ว8อยู่หลัก10แต่เพิ่นมาหลักหน่วยยายไพศรีว่าจั่งซี้เนาะจ้ะงวดนี้เพิ่นก็บอกว่า9อยู่หลัก10มาหลักหน่วยคือเก่าจ้ะพี่น้องจ้าพิจารณาเป็นแนวทางได้เนาะจ้ะงวดหน้าจวดจัดอย่าลืมถามกันถ้ายายไพศรีลืมเนาะจ้ะพี่น้องเนาะให้เว้าคำว่าผมว่างวดหน้าอยู่หลัก10เนาะจ้ะพี่น้องเนาะยายไพศรีก็สิจำได้เนาะจ้ะเนาะ ต่อไปเลยจ้านี่แนวทางเลขแล่นของเกษตรนายาว่าซั่นข้างบนแล่นหลุดเนาะจ้ะข้างล่างแล่น5กับ8มาถึง5ถึง8เลยเนาะจ้ะพี่น้องเนาะจากแนวทางเลขวิ่งเกษตรนายาว่าซั่นเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้แนวทางของเด่นล่างเจ้าสัวเข้าอีกแล้วจ้างวดที่แล้วเข้า1เนาะจ้ะให้1ออก10งวดนี้ให้5เนาะจ้ะพี่น้องออก58ว่าซั่นจากแนวทาง เด่นล่างเจ้าสัวพันล้านเดินดีตามเคยเนาะจ้ะเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เพิ่นบอกว่าจัดล่างเม็ดเดียวว่าซั่นให้หามาว่าซั่นจ้าพี่น้องจากแนวทางของแอดนั่นเนาะจ้ะ เพิ่นว่าหา6ว่าซั่นพี่น้องให้หามาเพิ่นบอกว่าเม็ดเดียวแค้นๆ5ว่าซั่นจ้าเพิ่นจับคู่ผิดเนาะจ้ะเพิ่นบอกว่า6เพิ่นก็ยังไปจับใส่6เนาะจ้ะพี่น้องเพิ่นว่า6ดับล่าง แต่เพิ่นก็ดันไปจับใส่56คือเก่าเนาะจ้ะพี่น้องเนาะเพิ่นน่าจะกลับจับใส่58ให้เฮาเบิ่งเนาะจ้ะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดไทยลีลาคือกันจ้ะเพิ่นบอกว่า มัก58ว่าซั่นจ้าพี่น้องจ้าเพิ่นว่าขอให้ทุกคนโชคดีเว้อว่าซั่นจากแนวทางเลขเด่นไทยลีลาเนาะจ้าเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้แนวทาง ของแอดหวังว่าซั่นเด่น578ว่าซั่นเพิ่นก็จับให้มา58เนาะจ้าพี่น้องเนาะจากแนวทางแอดหวังเนาะจ้าพี่น้องก็ติดตามตอนต่อไปเนาะจ้า ต่อไปเลยจ้าอันนี้สูตรโบราณว่าซั่นจ้าเพิ่นว่า เพิ่นให้มาเนาะจ้าเพิ่นจับให้มาให้มา19และ85ว่าซั่นมาทางข้างเทิงตรงๆข้างล่างมาตกกลับเนาะจ้ะตามตอนต่อไปเนาะจ้ะเนาะยายไพศรีจะเอิ้นเพิ่น สูตรโบราณเนาะจ้ะเนาะต่อไปเลยจ้านี่แนวทางของอาจารย์คมสันบัวทองว่าซั่นเพิ่นว่า2โตให้58ว่าซั่นจ้าพี่น้องจ้าเข้า58ข้างล่างตรงๆตัวเน้นเพิ่นพร้อมเนาะจ้าพี่น้องจากแนวทางของอาจารย์ คมสันบัวทองเนาะจ้า ต่อไปเลยจ้าอันนี้วิ่งคนโคราชหรือว่าเด็กปั่นจักรยานงวดก่อนให้1เนาะจ้ะพี่น้องมา1บน1ล่างงวดนี้ให้5กับ8พี่น้องจ้ามาคู่กันข้างล่างเลยเนาะจ้ะ58จากแนวทางเด็กน้อยปั่นจักรยานหรือว่าคนโคราชเอาเด็กน้อยปั่นจักรยานเนาะได้ก็ได้เนาะจ้ะเพราะว่าคนโคราชเพิ่นมีหลายสูตรเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้านี่แนวทางของแอดนางฟ้าพี่น้องจ้าแอดนางฟ้าให้19ตรงๆเลยเนาะจ้าคู่โต๊ดบนล่างมาได้ทั้งบนและล่างว่าสั่นมาข้างเทิง19ตรงๆเลยเนาะจ้าจากแนวทางแอดนางฟ้าเนาะจ้าเนาะ ต่อไปเลยจ้าแอดแทนจ้าพี่น้องจ้างวดก่อนให้18ว่าสั่นเด่น1บนล่างให้18ออก18ข้างเทิงเนาะจ้างวดนี้ บนล่างเพิ่นบอกว่าเด่นหาว่าสั่นเนาะจ้าจากแนวทางของแอดแทนให้58ออกตรงๆข้างล่างเลยเนาะจ้าเนาะค่ะผู้ใดติดตามแนวทางแอดแทนแคปหน้าจอจวดจาดฟาดเบิ่มไว้ถ้าเบิ่งงวดหน้าเลยเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้10ล่างของอาจารย์เอกสิทธิ์ว่าสั่นแต่มาหลักหน่วยเนาะจ้า มา8จ้าพี่น้องจ้าเพิ่นให้8แต่มาหลักหน่วยข้างล่างเนาะจ้าพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เพิ่นบอกว่ายอดเฮงว่าสั่นจ้า902มาตัวว่าสั่นงวดนี้เก่ามา2ตัวเลยเนาะจ้ามาทั้งหลักร้อยและหลักหน่วยเนาะจ้าพี่น้องเนาะจากแนวทางยอดเฮงเนาะจ้าเนาะ จอไปเลยจ้า อันนี้หน่วยล่างแอสตังบ่เข้ามาหลัก10เนาะจ้ะหน่วยล่าง4คู่มาหลัก10ไม่มาหลักหน่วยเนาะจ้ะมาหากะจริงแต่ว่ามาหลัก10เนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปแล้วจ้าอันนี้แนวทางงบหน่อยของอาจารย์คมจ้าพี่น้องจ้าให้85เนาะจ้ะมา58ว่าซั่นเนาะจากแนวทางงบหน่อยอาจารย์คมเนาะจ้ะเนาะ ต่อไปแล้วจ้าอันนี้ฟินิกว่าซั่นจ้าพี่น้องจ้าแนวทางของแอดฟินิก ฟินิกเพิ่นให้มาจ้าพี่น้อง58ตรงๆเลยเนาะจ้าพี่น้องเนาะจากแนวทางของเพิ่น58ข้างล่างเลยเนาะจ้าเนาะ ต่อไปเลยจ้านี่อาจารย์ประเสริฐว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าเพิ่นก็ให้3ตัวเพิ่นให้มาแค่3คู่เนาะจ้า86 85และ56ออก58ให้85ออก58ข้างล่างเนาะจ้าพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าเศรษฐีคือเว็บคนรักงูว่าซั่นจ้างวดที่แล้วหลุดเนาะจ้าพี่น้องจ้างวดนี้มาตรงๆเลยเนาะจ้า58ว่าซั่นจ้าจากแนวทางเว็บคนรักงูชุดเศรษฐีว่าซั่นจ้าพี่น้องจ้า ต่อไปเลยจ้าอันนี้รัชนก มีโชคว่าซั่นเพิ่นว่าสอนแบบสูตรง่ายๆรัชนกเพิ่นจับสูตรผิดแต่ว่าหลักร้อยเพิ่นเข้าเนาะจ้ารัชนกเพิ่นบอกว่าหลักร้อยคือ9เพิ่นเข้าเนาะจ้าเก้ามา2ตัวเลยเนาะจ้าแต่ว่าเพิ่นน่าจะจับผิดเนาะจ้าพี่น้องเนาะจากแนวทางรัชนกมีโชคเนาะจ้าสูตรเพิ่นมีหลายสูตรงวดนี้ก็เข้าคือเก่าเนาะจ้าส่วนมากเพิ่นจะเด่นเก้าแต่ว่าเพิ่นไปเน้น2หาโพดเนาะจ้าเนาะ ต่อไปแล้วจ้าฝันเป็นจริงจ้าพี่น้องจ้าฝันเป็นจริงเข้าตรงๆเลยเนาะจ้าเพิ่นให้เข้า1917เกือบเข้า3ตัวเนาะจ้าแต่ว่าเพิ่นฟัน19 2ตัวตรงๆเลยเนาะจ้าเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เพิ่นบอกว่า2ตัวทึ่งตรงๆว่าสั่นงวดก่อนให้81ออก18เนาะจ้างวดนี้ให้19ว่าสั่นจ้าพี่น้องออกตรงๆข้างทึ่งอีหลีเนาะจ้าพี่น้องเนาะจากแนวทางของ2ตัวทึ่งตรงๆว่าสั่นเนาะจ้าเนาะ เฮามาปิดท้ายด้วยรัชนกเนาะจ้า ที่ยายไพศรีว่าเพิ่นให้สูตรหลักร้อยข้างเทิงโตเดียวแคนๆ คือ 9 เนาะจ้า งวดก่อนเพิ่นให้ 6 งวดนี้เพิ่นให้ 9 จากแนวทางรัชนก ผู้ใดมักหลักร้อยเดินดีของรัชนก แคปหน้าจอจวดจาดฟาดบึ้มได้เลยเนาะจ้า สองสูตร 9 ชน 1 พี่น้องจ้า งวดก่อน 8 มาคู่โตดคือเก่าเนาะจ้าพี่น้องเนาะ งวดก่อน งวดที่ออก 668 เนาะจ้า เพิ่นให้ 6 กับ 8 เนาะจ้า ก็มาคู่โตด งวดนี้สูตร 2 เพิ่นให้ 9 กับ 1 ก็มาคู่โตดคือกันเนาะจ้าพี่น้อง พิจารณาเป็นแนวทางได้จากแนวทางของรัชนกมีโชค เด่นบนสูตร 2 และหลักร้อยสูตร 9 เนาะจ้าพี่น้องเนาะ หลักร้อยโตเดียวของรัชนกเนาะจ้า ท้ายคลิปนี้ยายไพศรีกะขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้าที่ได้เข้ามารับชมรับฟัง กะขอให้สุขภาพแข็งแรง เฮงๆ รวยๆ สุผู้สุคน คันยายไพศรีเว้าตัวเลขผิดหรือว่าอ่านตัวเลขผิดก็ขอโทษขออภัยหลายๆ เนาะจ้าเนาะ ขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์เนาะจ้าที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้า กะขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า สวัสดีจ้า